ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกในส่วนของผลปีศาจถาวรแบบฟรีๆนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลปีศาจถาวรแบบฟรีๆในเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าห้ามพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะมาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนมีสิทธิ์กันหมดทุกคนแน่นอนนะครับเนาะสำหรับการรับผลปีศาจแบบฟรีๆนั่นเองครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับก็ถือว่าพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็น อี พี พิเศษเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะมานะครับเนาะแจกในส่วนของผลปีศาจถาวรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ละกันนะครับเนาะ วันนี้พี่จะมาซื้อไก่ตันเผาวิสีเก้าสิบเก้าบาทในเว็บพี่ซีดเองนะครับเราซื้อกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนี่นะครับพี่ก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับก็ได้มาแล้วนะครับในส่วนของรหัสนะครับเดี๋ยวพี่จะเข้าไปให้ดูแล้วกันนะครับว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับทุกคนนี่นะครับพี่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรหัสตอนนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าของโคตรคุ้มได้ของโคตรเยอะนะครับราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทเองนะครับและทางเว็บนะครับยังมีบริการฟาร์มต่างๆอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำเผ่าทำดาบนะครับและก็ทำหมัดทำเงินนะครับหรือว่ารับฟาร์มเงินนั่นเองนะครับและมีบริการขายไก่ตันตั้งแต่หนึ่งบาทจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับใครสนใจกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลยใครที่แบบว่าจะไปฉลองที่ไหนอะไรกันบ้างนะครับหรือว่าใครนอนเล่นเกมอยู่บ้านกันบ้างนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนอนเล่นเกมอยู่บ้านนะครับเนาะปีใหม่นี้พี่มีของขวัญแจกให้ด้วยนะครับเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับเนาะอาจจะมีการ stream หรือว่าอาจจะมีการแจกของเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะก็คือเป็นการต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับเนาะเราก็เขาดาวไปพร้อมๆกันอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้มีแน่นอนนะครับเนาะในส่วนของผลปีศาจถาวรนะครับเนาะย้ำนะครับว่าผลปีศาจถาวรนะครับเนาะแจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ก็เพิ่งได้มาเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้ละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ผลปีศาจถาวรนั่นเองครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็มีแจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก่อนอื่นเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เอนะครับเนาะแล้วก็แจกให้เอนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือสำหรับผลปีศาจที่พี่จะแจกถาวรวันนี้นะครับเนาะก็มีทางด้านของผลช้างกับผลหมาจิ้งจอกนะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะแจกให้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าอันนี้ ยู ไอ ดี หลักของพี่นะครับเนาะก็คือพี่จะมีแจกให้นะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนอยากได้ผลช้างนะครับเนาะก็พิมพ์คำว่าอยากได้ผลช้างเพราะอะไรนะครับเนาะถ้าอยากได้ผลหมาจิ้งจอกก็พิมพ์ว่าผลหมาจิ้งจอกนะครับเนาะอยากได้เพราะอะไรนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับคอมเมนต์ไหนโดนใจพี่จะแจกให้นะครับพี่แจกสองผลนะครับเนาะเป็นผลหมาจิ้งจอกถาวรและผลช้างถาวรนะครับเนาะแต่จะให้ทุกคน เลือกนะครับเนาะว่าอยากได้ผลอะไรนะครับหรือว่าคอมเมนต์ไหนโดนใจพี่จะแจกให้หนึ่งผลนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้ครับเนาะก็คือเข้าใจนะครับก็คือแบบว่าพี่มีให้เลือกนะครับเนาะสองผลแต่ก็แบบว่าถ้าผลอะไรนะครับเนาะที่แบบว่าคนคอมเมนต์ไหนแล้วก็นะครับเนาะก็คือคนคอมเมนต์โดนใจแล้วก็ถูกผลอะไรพี่จะแจกผลนั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่พี่มีผลให้เลือกก็คือผลช้างกับผลหมาจิ้งจอกนะครับเนาะทุกคนคงจะเข้าใจนะครับไม่สับสนนะครับก็คือมีให้เลือกสองผลนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบผลอะไรให้คอมเมนต์ผลนั้นนะครับเนาะถ้าพี่โดนใจคอมเมนต์นั้นบวกกับผลที่ทุกคนชอบมานะครับเนาะพี่จะแจกผลนั้นให้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ในส่วนของผลถาวรนะครับเนาะก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมฟรีๆกิจกรรมดีๆจากพี่นะครับถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับยอดวิวเท่าไหร่ไม่เกี่ยวนะครับก็คือแจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะว่าพี่เช็คทุกครั้งนะครับเนาะว่าทุกคนกดไลค์กดแชร์หรือเปล่านะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์มีผลแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะฝากกันด้วยละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลเด็ดๆผลฟรีแล้วก็ผลถาวรนะครับเนาะพี่แจกให้แน่นอนใน อี พี นี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะและวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกให้ด้วยนะครับก็เป็นโค้ดประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะนี่นะครับมียี่สิบห้าโค้ดนะครับเนาะแล้วก็แต่ละโค้ดนะครับใส่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี โค้ดคูณ เอ็กซ์ พี นะครับเนาะก็คือยังไม่พอนะครับยังจะมีทางด้านของโค้ดรีสแต็กนะครับเนาะโค้ดเงินแล้วก็โค้ดยารักษานะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมีครบทุกโค้ดเลยนะครับแต่จังหวะนี้พี่จะขอขึ้นเสียงเพลงไว้ให้ละกันนะครับเนาะและไปเจอท้ายคลิปดีกว่านะครับอย่าลืมเอาโค้ดไปใส่กันด้วยละกันนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วไปเจอท้ายคลิปนะครับเพราะว่าท้ายคลิปก็มีการแจกของเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนเนาะก็ไปเจอกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับก็จังหวะนี้ถ้าคนไหนยังไม่มีโค้ดยังไม่ได้ใส่โค้ดก็เอาตรงนี้ไปก่อนละกันนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะ
I've got the techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body.
Feel it in my body. My dance moves finding a way. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay.
'Cause you can see me grooving. These beats keep me on replay, on replay.
I've got the metal on my mind, spending on the gig all night. Gotta move my body, body, move my body, body. Metal by your side, getting in a happy ride. Gotta move my body, body.
Straight into the mosh pit. And everybody say, hey, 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 hey. And everybody say, hey, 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 hey. 'Cause I can feel it in my body. My dance moves fire away. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay.
I've got the techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body.
Feel it in my body. My dance moves fire away. When you see.
ก็เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่มาแจกโค้ดแล้วมาแจกผลถาวรแล้วนะครับก็มาตามคำขอเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลถาวรนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าอยากได้ในส่วนของผลถาวรนะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าอยากรับผลจากพี่นะครับก็ ต้องคอมเมนต์เท่านั้นนะครับถึงจะได้รับผลจากพี่นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้รับผลจากพี่หรือว่ายังไม่ได้ของฟรีจากพี่นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะถ้าพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้สนับสนุนนะครับเนาะแล้วถามมานะครับว่าอยากสนับสนุนสนับสนุนช่องทางไหนได้บ้างนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการสนับสนุนนะครับเนาะก็คือกดไลค์กดแชร์ดีกว่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับเนาะก็เข้าได้เหมือนเดิมนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย